ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มียาริสตัวแฮชแบ็กสีขาวเข้าใหม่ครับคันนี้เลขไมล์แค่หมื่นสามพันครับฟังไม่ผิดครับเลขไมล์หมื่นสามพันครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ครับโอ้โหนะราคาดีด้วยครับนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพันห้าร้อย นะไม่เกิน แปดพัน แน่นอนใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้นะครับ โจทย์ดีฟรีดาวก็ยังมีอยู่นะเครดิตดีฟรีดาวได้ครับสำหรับคันนี้ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านคนอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Yaris ตัว Hatchback ห้า ประตูนะครับสวยๆสีขาวหนึ่งคันครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ครับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน แค่นั้นครับ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นครับกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน โอ้โหนะคุ้มๆสวยๆนะครับเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมนี่เหนือๆอยู่แล้วครับและที่สำคัญครับใครอยากจัดไฟแนนซ์ติดต่อมานะครับช่องนี้ช่องใหม่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับปล่อยรถมา สองถึงสามร้อย คันแล้วครับ รีบติดต่อมาเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความเดิมของเขาเลยครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะช่องนี้อัปเดตไวสุดแล้วครับนะทะเบียนหกสองสามสองครับ อันนี้ก็เป็นคันสีขาวนานๆจะมีเข้ามาทีนะครับนะสำหรับคันสีขาวนะขายดีมากนะคันนี้ก็ด้านหน้าก็มาพร้อมกับไฟ Full แอล อี ดี เลยนะครับนะที่เป็น แอล อี ดี ครับพร้อมกับตัว Daytime นะครับไฟเลี้ยวหลอด Multi Deflector ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ฝากระโปรงครับสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะสามสอง เอ้ยหกสองสามสองนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนะถือว่าสวยครับสภาพของเนื้อผิวโคมไฟครับ โคตรใสครับ ป้ายแดงอายแน่นอนถ้าผมได้ล้างนี่ป้ายแดงอายแน่นอนครับนะสันเหลี่ยมของฝั่งซ้ายครับคมๆล้อแม็กสีสวยครับรอยเป็นฟุตบาทแทบไม่มีแน่นอนและที่สำคัญครับกระจกไม่ได้แรปมานะครับเขาเป็นสีนี้จากโรงงานเลยนะครับและที่สำคัญนะล้อแม็กอ่านะสภาพบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเดี๋ยวผมไปปัดให้ใหม่นะครับอ่าผมมี ซี เอ็น ซี อยู่นะเดี๋ยวผม ซี เอ็น ซี ให้ใหม่สำหรับตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะก็ได้ของเหมือนของใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นยางของดันลอปเอ้ยขออภัยนะครับเป็นยางบิสโตนนะปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็เอาไปใช้งานยาวๆขอบ สิบห้า นะถือว่าแจ่มถือว่าสวยครับและที่สำคัญนะตัวโช้คการ mark จากโรงงานอยู่ครบปกติครับใครเห็นคลิปนี้ครับไวกว่าได้ก่อนครับกันศาสตร์มีให้พร้อมทั้งสี่ประตูครับและที่สำคัญมือจับนะครับ สีเดียวกับตัวรถ มีการลอยนะครับนะโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนะไม่ใช่โครเมียมนะครับเป็นแบบ Kevlar นะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันเนาะสเกิร์ตครับของแท้จากโรงงานครับไม่ได้ว่าไปติดตั้งเพิ่มนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนครบครับกล้องถอยชัดๆครับอันนี้ก็อยู่ในส่วนของที่มีสติกเกอร์ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับนะของ Toyota เขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะด้านในกว้างขวางแน่นอนนะครับก็มีร่องการใช้งานก็ธรรมดาเนาะรถมือสองแต่มันไม่ได้โชว์หรอกนะในส่วนนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแต่อยากให้เห็นความเดิมของเขาสวยๆครับหัวน็อตนี่คมกริบ ไอโฟนพวกนี้ผมล้างนี่บอกเลยว่ากริบแน่นอนนะครับนะกริบแน่นอนนะครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมานะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับนะศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง นะครับด้านล่างมีอะไรขออนุญาตเปิดนะครับนี่นะอุปกรณ์เติมลมนะครับครบจบนะและที่สำคัญครับนะซีลทางมะพร้าวโอ้โหนะของแท้จากโรงงานครับอยู่ครบปกติแน่นอนเดิมรอดคันครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอยากได้ไว้ใช้งานก็แค่ติดต่อมาสันเหลี่ยมฝั่งขวาคมๆแบบนี้ครับหาได้ที่ไหนครับนั้นนอกจากที่เพชรยนต์ครับนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับกระจกของแท้จากทางโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานก็แค่ติดต่อมาเนาะอ่านะคนสวยไปไหนขาตั้งอย่าลืมเอาขึ้นนะ <laughs> นะครับมาครับนี่ครับตัวเบาะนะสีดำอย่างนี้ครับนะเบาะหนังครับได้ตะเข็บสีฟ้าเนาะอ่าแล้วก็พรมของแท้จากทางยาริสครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับฟิล์มเป็นของลามิน่านะครับนะอ่ามีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับนะไปเปลี่ยนตรงนี้พอนะไปเอาครีบฉลามมาใส่พอนะครับถือว่าสวยนะเลขไมล์แสนสามพันเอ้ไม่ใช่แสน หนึ่งหมื่นสามพันจะไปแสนอีกแล้วนะหนึ่งหมื่นสามพันนะครับฟิล์มลามิน่านะครับนะของแท้มีมาให้แล้วเรียบร้อยเบาะคู่หน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับไม่ขาดไม่ยุบตัวเลยพวงมาลัย multifunction แบบนี้ครับอ่านี่นะถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับหน้าจอของแท้จากทางโตโยต้าครับขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทางโตโยต้านะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยนะขออนุญาตโอ้โหนะเสียงเครื่องเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรครับของแท้นะครับนะบอกเลยว่าของแท้ครับหมวด auto run กันล้อฟรีเกียร์ออโต้นะครบจบมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแดชบอร์ดสวยๆนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงเพลงนะจะช่องติดลิขสิทธิ์นะครับอ่านี่ครับสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับนะครับแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าเนาะนี่ครับอ่านะครับมี memory card ให้แล้วเรียบร้อยนะ memory card อยู่ด้านข้างนี้ครับแป๊บหนึ่งนะอ่ากดเปิดจากตรงไหนวะอ่านะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่าตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ ครับ อ่านี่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 ครับ นี่ครับกล้องบันทึกด้านหน้านะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลยเนาะ ใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมานะครับ อ่านะคู่มือมีให้ครบครับน้อยคันนะที่จะมีคู่มือครบขนาดนี้สภาพหลังคาด้านบนรอยยันหาอุดไม่มีแน่นอน นะครับสวยมากเนาะอยากได้ไปใช้งานติดต่อมานะครับความเดิมเดิมอยู่แล้วรอยแหวนขูดไม่มีพวงมาลัยสวยๆหน้าจอแจ่มๆนะตัวฟรีไม่มีการเสื่อมภาพแอร์แบ็กจุดตำแหน่งอยู่แล้วนะรุ่นใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูส่วนของห้องเครื่องครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับนะเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วครับนี่คือยังไม่ล้างนะครับ รถเข้าใหม่แต่สภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่กริบครับเลขไมล์หมื่นสามพันแค่นั้นครับรอยน้ำมันเยอะไม่มีแน่นอนนี่คันด้านข้างครับ ซุ้มโช้คสวยๆครับ แจ่มไหม อ่าโคตรสวยครับ นี่นะ เหลี่ยมโคมไฟครับไม่มีการแตกหักแน่นอน นะครับกริบมากคันนี้ครับหัวน็อตนี่สวยๆสันเหลี่ยมคมๆนะครับสวยทั้งสองฝั่ง ฝากระโปรงของแท้จากทางโตโยต้านะครับ ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ การตีโป่งคมๆแบบนี้ครับ อยากได้ไว้ใช้งานแค่ติดต่อมาครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันนี่ติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ ถือว่าสุดยอดถือว่าสวยคันสีขาวด้วยเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นครับอยากได้ติดต่อมาครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับน่าจะได้พลาดรถใหม่เสริมนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ